สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็เข้ามาสู่โหมดการเรียนรู้พระสมเด็จบางขุนพรหม กันนะครับ ในค่ำคืนนี้เราจะสอนการดูพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ อกครุฑว่าวจุฬานะครับ พระพิมพ์นี้จะมี ขึ้นกุฝั่ง วัดใหม่อมตะรสนะครับ มีทั้งกุเจดีย์ใหญ่แล้วก็กุเจดีย์เล็กนะครับ กุเจดีย์เล็กก็จะเป็นกุที่เป็นเจดีย์ลายล้อม กุเจดีย์ใหญ่นะครับ ก็เข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้นะครับ วันนี้ก็จะสอนแง่คิดวิธีการดู แม่พิมพ์นะครับ ดูเนื้อหาธรรมชาติความเก่า แล้วก็คาบกุของเขาไปพร้อมๆกันนะครับ เวลาเราไปเรียนรู้เจอพระแบบนี้เราจะได้ <coughs> ไม่ตกควายหรือว่าไม่ตกยุคนะครับ อย่าไปเป็น เขาเรียกว่าอะไร อย่าถูกเซียนหลอกนะครับ ยุคนี้เซียนพระไม่ได้มีความรู้อะไร เท่าที่ควรหรือรู้ไม่ได้หมดทั้งหมด ของพระสมเด็จนะครับ เหมือนกับรู้แค่1ส่วนนะครับ อีก9ส่วนนี้ก็ ไม่ยอมเข้ามาเรียนรู้นะครับ ก็เลยทึกทักว่าพระ สมเด็จมีแค่พิมพ์ที่ตัวเองเล่นหาเท่านั้น นอกเหนือจากที่ตัวเองเล่นหาตีเก๊หมด ซึ่งตรงนี้เป็นความรู้ที่ผิดนะครับ และเซียนพวกนี้นะครับ ไม่มีใครกล้าสาบานนะครับ ไม่มีใครกล้าสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ไม่ยอมรับสิ่งพวกนี้นะครับว่า เป็นพระที่มีอยู่จริง สร้างโดยสมเด็จพุทธาจารย์โตจริงนะครับ แต่พวกนี้สักวันหนึ่งเดี๋ยวเขาก็ ต้องเจอวิบากกรรมของเขาเองนะครับ ด้วยความที่เขาไม่รู้นะครับ แล้วก็ไปต่อต้านหรือไป บอกกล่าวกับคนอื่นว่าพระแบบนี้ไม่แท้ไม่ใช่ไม่ถึงอะไรพวกนี้นะครับ เขาจะผิดหมดแล้วชีวิตเขาก็จะพบกับความวิบัตินะครับ ไปปรามาสพระแท้ว่าเป็นของปลอมนะครับ แล้วเอาของปลอมมาหลอกขาย คนที่ศรัทธาพระสมเด็จของหลวงปู่โตว่าเป็นของแท้นะครับ นี่แหละเขาก็จะเจอ วิบากกรรมของเขาเองนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพูดบรรยายให้ทุกคนได้เอาความรู้ตรงนี้ไปคิดนะครับ ก็จะมีสอดแทรกแง่คิดมุมมอง หลายๆเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับพระสมเด็จนะครับ หรือว่าเป็นพระปุต่างๆนะครับ ทุกอย่างเอาความรู้ของผมไป เรียนรู้วิเคราะห์ได้นะครับ ถ้ายังไม่มั่นใจหรือยังไม่เข้าใจนะครับ ก็ไลน์ เข้ามาถามได้หรือโทรถามคุยส่วนตัวผมได้เลยนะครับ ยินดี ตอบทุกคำถามของทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมีพระพิมพ์นี้มานำเสนอให้ทุกคนได้เรียนรู้เพิ่มนะครับ มันจะมีตั้งแต่คาบน้อยยันไปยันคาบเยอะนะครับ แล้วก็เป็นพระติดกันจากในกุ ก็มีนะครับให้ทุกคนได้ศึกษาเรียนรู้ต้องเห็นพระทั้งหมดนะครับพระพวกนี้เขาขึ้นมาเมื่อ ปีพ.ศ. 2500 คุณรู้หรือไม่ครับว่าพระที่ขึ้นมาเมื่อปีพ.ศ. 2500 นั้นเขามีสภาพแบบไหนนะครับคุณก็ไม่รู้คุณก็ไม่เคยเห็นเซียนก็ไม่เคยรู้เซียนก็ไม่เคยเห็นนะครับ แต่ ทำไมเขาถึงชอบตีพระแบบนี้ว่าเป็นของปลอม พวกนี้มันเป็นหลัก เขาเรียกว่าอะไร หลักเศรษฐศาสตร์นะครับคือทำของให้น้อยนะครับเพื่อให้มีราคาแพงนะครับซึ่งหลักตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้คนเนี่ยเข้าใจหรือเชื่อถือได้ในระดับหนึ่งในยุคสมัยเมื่อ 20-30 ปีที่ผ่านมานะครับแต่ทุกคนมีความรู้เพิ่มมากขึ้นแล้วทุกคนก็ จะเขาเรียกว่าอะไร โดนในที่นี้หมายถึงก็ โดนหลอกบ้างโดนทำถูกให้เชื่อบ้างโดน ทำให้เข้าใจผิดบ้างอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีเยอะนะครับพระพวกนี้ก็เป็นพระที่ผมได้มาจาก เจ้าของที่เขาเก็บ พระชุดนี้ไว้ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าอะไร ค่อนข้างจะสภาพเดิมนะครับคือพระนี้เป็นของเซียนใหญ่ในยุคสมัยนั้นนะครับการที่ผมหรือการที่ใครก็แล้วแต่จะมีพระแบบนี้ได้เนี่ย หนึ่งเขาต้องมีความรู้นะครับเขาต้องศึกษาเขาต้องรู้ว่าพระแบบนี้เป็นของแท้นะครับเขาต้องเก็บ <coughs> ในลักษณะรู้ว่าที่มาดีนะครับพระพวกนี้เขามีพุทธคุณนะครับมีพุทธานุภาพ ค่อนข้างจะสูงนะครับเพราะนั้นการที่เราไปดูหมิ่นท่านนั้นเป็นการไม่เหมาะสมนะครับเหมือนกันกับการที่ผมนำพระเนี่ยไปล้างจริงๆถ้าล้างน้ำเปล่าหรือว่าน้ำธรรมดาไม่เป็นไรนะครับแต่อย่าไปล้างด้วยพวกน้ำยาวิกฟอร์เลยนะครับมันก็จะได้รับผลกระทบเหมือนกันกับตัวเราเองเช่นเป็นฝีนะครับเป็นฝีขึ้นเป็นผื่นคันขึ้นเป็นอะไรแล้วแต่นะครับเกี่ยวกับผิวหนังเราเพราะเราเอา ของที่มันมี ความเป็นกรดนะครับไปกัดผิวท่านนะครับเราก็จะต้องได้รับผล ในสิ่งที่เราไปทำกับตรงนั้นนะครับพวกนี้มันเหมือนกับ เป็น กงกรรมกงเกวียนเหมือนกันตรงนี้เราก็ต้องขอขมาท่านนะครับก็เป็นไรเราไม่ได้มีเจตนาที่จะ เขาเรียกว่าอะไรทำลายแต่เราต้องการล้างให้ท่านสวยแต่ทีนี้ว่าเราอาจจะล้างด้วยความรีบเร่งหรือใจร้อนไปนะครับก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องประสบแล้วก็ <coughs> เอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งพระพวกนี้นะครับคุณอย่าไปหักท่านนะครับคุณอย่าไปทุบทำลายหรือมีเจตนาที่จะ ทำให้ท่านได้รับความเสียหายนะครับเพราะว่าก็มีเรื่องเล่าเหมือนกันคนแก่ก็เล่าให้ฟังว่าพระพวกนี้ไปหักไม่ได้นะครับไปหักหรือไปทำลายไม่ได้ระวัง ครับมันมีข้อห้ามหรือเป็นข้อที่คนสมัยก่อนเขาก็ได้ทำไปแล้วนะครับมันก็หนึ่งบางคนเป็นบ้าก็มีนะครับบางคนก็ ท้องแตกไส้แตกก็มีนะครับตรงนี้คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่ออันนี้อยู่ขึ้นดุลพินิจของท่านนะครับหรือคุณจะไปทดสอบหรือจะไปทดลองด้วยตัวคุณเอง คุณต้องเจอเหมือนกันหมดแล้วครับยังไงคุณก็ต้องโดนนะครับแต่คุณจะรู้หรือไม่เท่านั้นเองนะครับเพราะว่า ของพวกนี้เขามีเทวดารักษานะครับ โอเควันนี้เดี๋ยวก็เข้าเรื่องนะครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาศึกษาเรียนรู้ก็ มีคำถามก็ถามได้นะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกท่านในตอนช่วงท้ายๆนะครับเป็นคำถามถ้าเกี่ยวกับพระไม่ว่าจะเป็นพระอะไรแล้วแต่นะครับพระวันนี้เรามาศึกษาเกี่ยวกับพิมพ์นะครับพระนี้เขาจะมีด้วยกันประมาณที่เห็นนะครับ มีอยู่ประมาณ4บล็อกนะครับ4บล็อกพิมพ์แต่ที่หาเท่าที่หาเจอนะครับเท่าที่หาเจอมีบล็อกที่แบบมีหูเนี่ยผมเห็นอยู่แค่องค์เดียวนะครับแล้วเป็นพระที่ไม่มีคราบปุกนะครับก็เห็นอยู่แค่องค์เดียวก็ไซส์ขนาดเขาก็จะใหญ่กว่านิดนึงนะครับ บล็อกไม่มีหูเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับคือทั้งมีเส้นผ้าทิพย์ กับไม่มีเส้นผ้าทิพย์นะครับก็วันนี้ก็เราก็จะอธิบายแบบมีเส้นผ้าทิพย์กับไม่มีเส้นผ้าทิพย์มีเส้นผ้าทิพย์ก็จะพบเจอเยอะกว่าแบบไม่มีเส้นผ้าทิพย์เพราะนั้นไปมาพระที่ไม่มีเส้นผ้าทิพย์กับหายากกว่าพระที่มีเส้นผ้าทิพย์เพราะนั้นเรา จะเก็บพระแบบไหนดีนะครับจะเก็บแบบมีเส้นผ้าทิพย์หรือจะเก็บแบบไม่มีเส้นผ้าทิพย์นะครับพวกนี้มันขึ้นอยู่จำนวนนะครับจำนวนของพระที่ เราค้นคว้าหรือเราศึกษาบางคนเก็บมีแต่บล็อกไม่มีเส้นผ้าทิพย์เขาก็จะบอกว่าบล็อก ไม่มีเส้นผ้าทิพย์หายากกว่านะครับ ก็ผมบอกเลยครับว่าพระ แต่ละพิมพ์นะครับหายากหมดนะครับเพราะว่าพระเขาสร้างด้วยเจตนาดีนะครับสมเด็จโตท่านก็สร้างด้วยเจตนาดีเราน้อมนำมาบูชาก็ควรน้อมนำมาด้วยเจตนาที่ดีนะครับและสิ่งพวกนี้สิ่งดีๆเนี่ยเขาก็จะดึงดูด พลังงานบางอย่างเนี่ยเข้ามา สู่ตัวเรานะครับพวกนี้คุณเวลา ศึกษาพระพวกนี้คุณต้องพยายามสวดมนต์นิดนึงนะครับเหมือนกันนะครับเวลาเราสวดมนต์ก็เหมือนกับเราดึงพลังงานหรือชักจูงสิ่งที่ เป็นพลังงานทางด้านบวกนะครับเข้ามาสู่ บ้านเราสู่ตัวเรานะครับสู่ความรู้ของเรานะครับเพราะพวกนี้เรา ต้องอัญเชิญเทวดาหรืออัญเชิญครูบาอาจารย์นะครับมีสมเด็จพุทธาจารย์โตเนี่ยเป็น ที่เคารพของทุกคนอยู่แล้วนะครับท่านยังอยู่นะครับท่านยังไม่ไปไหนนะครับท่านบอกว่าเพียงแค่เอ่ยชื่อท่านนะครับขอให้เอ่ยชื่อท่านนะครับ ท่าน จะช่วยทุกคนนะครับลูกหลานทุกคนที่เป็นคนไทยในที่นี้นะครับขอเพียงเอ่ยชื่อท่านยิ่งมีพระสมเด็จท่านแล้วนะครับทุกท่านไม่ต้องกลัวภยันตรายนะครับพกติดตัวติดคอไว้นะครับมีบางท่านเนี่ย มาเล่าให้ผมฟังนะครับว่าพระพวกนี้เขาได้ไปแล้วเนี่ยไปประสบอุบัติเหตุรถชนนะครับเขาไม่เป็นไร เขาก็บอกว่าแค่ กรอบหรือตลับพระเนี่ยมันเป็นถลอกหรือโดนครูดไปกับถนนแต่ร่างกายเขาไม่เป็นไรเลย ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ผมบอกได้เลยนะครับว่าของพวกนี้ไม่เจอกับตัวเองคุณจะไม่มีวันเชื่อเด็ดขาดนะครับของพวกนี้คุณต้องเอาไปลองนะครับและพระสมเด็จเนี่ยให้แฝนเดี่ยวนะครับ แฝนเดี่ยวพลังเขาจะเยอะนะครับพลังเขาจะเยอะและพระแต่ละพิมพ์นะครับพลังจะไม่เหมือนกันนะครับพระชุดนี้นะครับอันนี้ผมจะเล่าด้วย ประสบการณ์นะครับเวลาผมไปทดสอบเนี่ยทางกายภาพเนี่ยผมทดสอบหมดแล้วนะครับส่วนทางมโนภาพเนี่ยเราก็ต้องไปทดสอบกับคนที่ เขามีพลังจิตนะครับเขาจะรู้จริงหรือไม่รู้จริงนะครับมันทดสอบง่ายนะครับคุณแค่เอาพระเนี่ยคุณไม่ต้องให้เขาดูก็ได้นะครับว่าคุณมีพระแบบนี้คือสมเด็จคุณเอาห่อผ้าไปก็ได้ปกปิดไว้แล้วคุณไปถามเขานะครับพระนี้เป็นมีพลังงานเป็นแบบไหนพระอันนี้มีพลังงานแบบเป็นแบบไหนแล้วคุณเอาของปลอมไปถ้า เราถาม3ครั้งแล้วเขาตอบตรงกันทั้ง3ครั้งเนี่ย โอเคเชื่อถือได้นะครับแต่ถ้าเราถาม3ครั้งแล้วเขาตอบ ไม่ตรงบ้างผิดบ้างนะครับอันนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับคุณก็ต้องหาคนที่เขามีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้อันนี้เป็นเรื่องที่เราทุกคนก็สามารถพิสูจน์ได้นะครับเมืองไทยเป็นเมืองพุทธเป็นเมืองของคนที่ศึกษาทางวิปัสสนาเยอะนะครับ ตรงนี้แหละพยายามเราต้องศึกษาหลายๆศาสตร์นะครับถ้าคุณไปศึกษาแค่เพียงศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งศาสตร์เดียวนะครับคุณจะไม่มีวันเข้าใจเกี่ยวกับพระสมเด็จได้ทั้งหมดนะครับการที่คุณเสียเงิน ลง เงินเช่าพระไปพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่คุณอาจจะถูกหลอกก็ได้ เพราะว่า คุณยังไม่รู้เลยพระสมเด็จเขามีพุทธคุณยังไงคุณยังไม่เจอประสบการณ์กับพระสมเด็จบางคนเช่า จากเซียนไปบนห้างนะครับโดนมีดบาด ก็เข้านะครับก็เข้านั่นหมายความว่าพระ เขาไม่ได้มี คุณวิเศษหรือไม่ได้เป็นพระที่ถึงยุคของสมเด็จโตพระนี้เขาจะมีดีทางคงกระพันนะครับพระทุกองค์มีทั้งคงกระพันมีทั้งแคล้วคลาดเมตตามหานิยมคือครบเครื่องนะครับและแต่จะอธิษฐานนะครับฝอยท่วมหลังช้างนะครับทีนี้เราก็มาเข้าศึกษา เรียนรู้กันนะครับพระองค์แรกนี้เป็นพระที่ผมก็ผ่านการล้างเอาคราบตะกันปูนออกแล้วบางส่วนนะครับคุณสังเกตดูนะครับตั้งแต่เส้นพื้นที่บริเวณนอกซุ้มเห็นไหมครับคุณต้องดูคราบเขายังมีตะกันปูนเกาะอยู่เป็น เป็นจุดๆเห็นไหมฮะเนี่ยพวกนี้เป็นเขาจะมีจุดขาวจุดสีเข้มของปูนเห็นไหมปูนเขาจะมีลักษณะ ขาวออกสีเหลืองหม่นๆแห้งๆนะครับแต่ถ้าคุณเอาไปใช้เนี่ยผิวเขาก็จะเริ่ม ออกเป็นลักษณะมัน แวววาวแล้วก็หนึบนุ่มนะครับเหมือนกับพระสมเด็จวัดระฆัง นะครับส่วนที่มีคราบกุพวกนี้นะครับคุณดูเป็นจุดทดสอบนะครับเพราะว่าของปลอมพวกนี้เขาไม่สามารถทำปลอมได้นะครับคราบพวกนี้อันนี้เป็นคราบตะกันปูนชัดเจนมากเขาจะสร้างเป็นเปลือกผิวขึ้นมาเป็นคราบนะครับจากที่ เป็นตะกันสีขาวๆก่อนแล้วเขาก็จะค่อยแปรเปลี่ยนไปนะครับองค์นี้เหมือนกันนะครับเห็นไหมฮะคุณศึกษาแล้วคุณเปรียบเทียบนะครับพระสององค์นี้คราบกุเขาก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้เนี่ยคือคราบน้ำปูนที่เขาปล่อย หรือเขาที่เขาดันออกมาจากด้านในเห็นไหมครับบนผิวตรงนี้คือคราบน้ำปูนแล้วเวลาคุณส่งลงกล้องไปดูเนี่ยผิวเขาจะมีลักษณะเรียบมันใสแล้วคุณดูตรงนี้นะครับเส้น ผิวเนื้อที่อยู่บนเส้นซุ้มเห็นไหมฮะพอ คราบน้ำปูนหรือเขาถูกล้างแล้วผิวเขาเปิดออกไปเนี่ยเนื้อข้างในเขาก็จะเป็นสีแบบนี้พอเขาโดนอากาศเห็นไหมฮะแต่ถ้าคุณทำให้เขาบิ่นหรือชำรุดแตกหักเนี่ยเนื้อในเขายังเป็นสีขาวนะครับ นี่แหละคือวิธีการดูในลักษณะการเทียบกายภาพที่ซับซ้อนนะครับคือดูทั้งเนื้อที่เขากระเทาะเนื้อในนะครับและดูที่ผิวนอกที่เขามีคราบหรือมีตะกันปูนเนี่ยมาห่อหุ้มเขาไว้นะครับตรงนี้คุณต้องมองเป็นธรรมชาตินะครับเซียนพระทุกคนจะมองพระแบบนี้เป็นของปลอมนะครับ นี่เป็นเรื่องจริงนะครับเราไม่ได้ไปใส่ไคล้หรือว่าไปพูดเกินความเป็นจริงเพราะว่าเขาไม่ได้มีความรู้ตรงนี้เราศึกษาพระนะครับเราต้องศึกษาด้วยเชิงอนุรักษ์นะครับไม่ได้ศึกษาด้วย จะต้องขายอย่างเดียวนะครับหรือจะต้องซื้อถูกแล้วขายแพงอะไรตรงนี้นะครับทีนี้จุดอีกจุดหนึ่งให้สังเกตนะครับ พิมพ์นี้เนี่ยมันมี องค์พิมพ์นี้เขาจะมีเส้นซุ้มที่เขาจะมีดูลักษณะเขาจะเล็กกว่า บล็อกนี้เห็นไหมครับอันนี้แหละคือความแตกต่างอันนี้เขามีเส้นผ้าทิพย์ตรงนี้อันนี้เขาจะไม่มีเส้นผ้าทิพย์เห็นไหมฮะ ทีนี้ไอ้เส้นที่ เล็กหรือหนาเนี่ยครับมันขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆประกอบด้วยเช่นการกด ที่ไม่เท่ากันนะครับมันก็จะทำให้เส้นซุ้มที่เขาจมลงไปในแม่พิมพ์ ไม่เท่ากันเหมือนกันนะครับแต่จุดนี้มันเป็นจุดที่เราพอเรารู้แล้วเนี่ยเราต้องหา สิ่งอื่นๆมา ช่วย ในการอธิบายนะครับหรือในองค์ประกอบของอื่นที่เราสามารถที่จะเชื่อถือได้ว่าเขาเป็นพระที่สร้างอยู่ในยุคเดียวกันเห็นไหมครับตรงจุดนี้เราต้องศึกษา หลายๆด้านนะครับทีนี้ถ้าท่านเป็นนักศึกษาใหม่เนี่ยท่านจะโฟกัสเริ่มจากตรงไหนก่อนนะครับถ้าไปเริ่มจากแม่พิมพ์ก่อนเนี่ยก็จะเริ่มงงนะครับแต่ถ้าไปเริ่มจากคราบกุก่อนเนี่ยท่านจะไม่งงเพราะว่าคราบเขาก็จะมีลักษณะที่คล้ายกันเห็นไหมเพราะว่าเราดูธรรมชาติเราไม่ได้ดูว่าคราบเราไม่ได้ไปจำคราบแบบนี้แท้หรือถ้าไม่มีคราบแบบนี้ หรือมีคราบที่ลักษณะแตกต่างจากองค์นี้ไปเนี่ยเขาจะเป็นของปลอมไม่ใช่นะครับคุณต้องดูการงอกหรือการเกิดคราบของเขาเขาเป็นธรรมชาติหรือเปล่า ตรงนี้คุณจะต้องมีทักษะคือฝึกดูพระแท้อย่างน้อย มีจำนวนประมาณ10กว่าองค์ขึ้นไปนะครับแล้วคุณจะเข้าใจนะครับทีนี้ผมจะล่นภาพตรงนี้ให้ดูทีนี้คุณมาดูพระที่มีลักษณะแบบนี้อีกเห็นไหมครับคราบเขามี เขาเรียกว่าอะไรแผ่นฟองเต้าหู้คลุมผิวอยู่ นะครับเห็นไหมฮะอันนี้คราบเนี่ยเขาเป็นพระที่ถูกเก็บไว้ด้านล่างกุเพราะว่าคราบพวกนี้มันเป็นคราบที่เกิดจาก เขาเรียกคราบลอยนะครับคราบลอยส่วนคราบที่เขาจับแน่นหรือที่เขาเกิดจาก ด้านในหรือด้านในที่เขาขับออกมาเนี่ยเขาเรียกคราบจมหรือคราบที่เขางอกขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีคราบอยู่2แบบคืองอกในที่แห้งกับงอกในน้ำในน้ำเนี่ยเขาจะไม่งอกนะครับเขาจะมีลักษณะการแผ่หรือการปกคลุมเขาไว้นะครับ ทีนี้พอเรารู้คราบแล้วนะครับคราบที่ดูง่ายที่สุดหรือทำให้เราเข้าใจง่ายที่สุดก็คือคราบที่ เป็นเม็ดผดนะครับเม็ดผดก็คือเม็ดละเอียดเล็กๆที่เขา ผุดขึ้นมาเหมือนกับคนที่ อยู่ในที่อบอ้าวหรืออยู่ในที่ร้อนๆนะครับแล้วเหื่อเขา มีการคายความร้อนจากด้านในออกมาเหมือนกันนะครับเราเปรียบเทียบเหมือนกับตัวเราเนี่ยเป็นพระนะครับแล้วเราไปอยู่ในที่ร้อนๆนะครับพระเขาก็จะต้องคายน้ำมันหรือคายความชื้นออกมาถูกไหมฮะร่างกายเราก็เหมือนกันก็จะคายเหงื่อออกมาเป็นเม็ดนะครับเขาก็จะคายออกมาเหมือนกันเป็นเม็ดนะครับพอเขาคายออกมาเสร็จปุ๊บเขา ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนั้นนะครับและเขาก็จะค่อยๆระเหิดแห้งไปตาม กาลเวลานะครับคือร้อน กลางวันเนี่ยร้อนพอกลางคืนเขาเย็นเขาเย็นเขาก็จะหดตัวเขาก็จะ ดึงของที่เขาคายออกมาเข้าไปด้านในเหมือนเดิมนะครับก็คือเหมือนลักษณะ คายเข้าแล้วก็คายออกคายเข้าคายออกสลับกันแบบนี้ทุกวันนะครับคุณคิดว่าปีหนึ่ง365วันเนี่ย เขาจะต้องเจอลักษณะร้อนชื้นร้อนชื้น ร้อนเย็นร้อนเย็นตลอดนะครับแล้วคุณเอา150ปีคูณด้วย365วันสิครับ เขาอยู่ในกุเนี่ยหลายไอ้นี่นะครับ หลายหมื่นวันนะครับเดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดู นะครับ365คูณด้วย 150 ก็อยู่ในกุเนี่ยประมาณ 54,750 วัน นะครับแต่ที่เขาขึ้นกุเนี่ยเมื่อปีพ.ศ. 2500 คุณก็ นับตั้งแต่ปีที่เขาขึ้นกุมานะครับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2500 แล้วผ่านมาตรงนี้อีก63 ปีเห็นไหมครับ มันก็จะได้ ข้อมูลตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นข้อมูลที่เราสามารถที่จะรู้อายุของพระได้นะครับทีนี้เรารู้อายุพระแล้วเราก็ต้องเรียนรู้ต่อไปคือคาบกุนะครับการเกิดคาบกุที่เขาแตกต่างกันเห็นไหมฮะอย่างองค์นี้เนี่ยเขาจะมีรายละเอียดที่น่าสนใจมากนะครับและที่มีคราบลักษณะแบบนี้นะครับพบเจอน้อยนะครับเขาไม่ได้มีทุกองค์หรือ มีให้เราเห็นบ่อยๆเห็นไหมครับคราบตะกันปูนเห็นไหมฮะตรงนี้เขาจะมี คราบ งอกขึ้นมาอันนี้เป็นคราบปกคลุมเห็นไหมครับอันนี้ก็คือเรียกคราบของแผ่นฟองเต้าหู้นะครับที่เขาคลุมเขาจะมีลักษณะเป็นแคลเซียมนะครับขาวอมเหลืองสีแบบแห้งๆนะครับเห็นไหมฮะบางจุดที่เขามีรอยกระเทาะเนี่ยด้านข้างเห็นไหมครับตรงนี้ถ้าคุณเห็นของจริงจากองค์จริงนะครับผมบอกได้เลยครับว่าคุณจะเข้าใจพระแท้ได้ง่ายและดูง่ายนะครับ ดูง่ายมากนะครับพระนี้ผมไม่ต้องอธิบายสอนบรรยายให้มันยืดยาวนะครับแต่ทีนี้ว่าผมหรือว่าทุกท่านเนี่ยไม่มีโอกาสได้มาเห็นของจริงไง ก็เลยต้องอธิบายเยอะหน่อยนะครับและจากพระที่ผมให้ทุกคนได้เช่าไปเนี่ยก็ ทุกอย่าง ทำถวายสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับก็เป็นอะไรที่ท่านมีเจตนาจะให้ทุกคนได้มีพระแท้ ไว้ติดคอนะครับทุกอย่างให้ เก็บไว้เพื่อบูชาเป็นสิริมงคลกับตัวเองก่อนนะครับให้คิดแบบนี้นะครับ ให้คิดแบบนี้อย่าไปคิดว่าเอ้ยถามผมบางคนมา ถามพระแท้หรือไม่แท้ครับผมไปบอกว่าแท้แล้วถามว่ามีราคาหรือเปล่านะครับผมจะไม่ค่อยตอบนะครับพระเขาจะมีราคาหรือไม่มีราคานะครับคุณอย่าไปมองตรงนั้นนะครับพระสมเด็จถ้าท่านปลุกเสกแล้วเขามีพุทธคุณคุณลองเอาไปสวดมนต์นะครับคุณลองเอาไปบูชาติดคอดูนะครับถ้าสวดมนต์ไม่เป็นคุณก็แฝงติดคอไว้ป้องกันตัวได้เวลาคุณเจออุบัติเหตุหรือเจออะไรอันตรายเข้ามาเนี่ยพระเขาจะช่วยคุณเองนะครับสิ่งพวกนี้นะครับมันจะ ทำให้เราเข้าใจพอคุณเจอประสบการณ์แล้วนะคุณจะเริ่มหันมาศึกษาหรือหันมาชอบสะสมพระ นะครับเหมือนกันผมก็พบเจอประสบการณ์นะครับผมแฝนพระผมไม่คิดจะซื้อขายในตอนแรกนะครับแต่ตัวนี้น่าจะเป็นด้วยเจตนาที่ผมก็ไม่รู้ว่าจะคาดเดายังไงนะครับว่าไปมาสะสมไปสะสมมาก็มีเยอะขึ้นพระก็มาอยู่กับผมเยอะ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 นะครับมันก็เลยต้องเอาออกมาเผยแพร่นะครับส่วนใครจะบอกว่า เป็นไม่ใช่ของแท้ที่สมเด็จโตสร้างอะไรพวกนี้ก็มาพิสูจน์ด้วยกันนะครับ ก็พิสูจน์ได้นะครับผมก็เปิดฟ้างโอเพนกับทุกคนนะครับไม่ว่าคนจะมีความรู้ระดับไหนนะครับก็มาพิสูจน์คุณจะเอาวิทยาศาสตร์มาจับ ก็เชิญได้นะครับเพราะผม ไม่ได้ ไม่ได้กลัวไม่ได้ระแวงหรือว่าไม่ได้กังวลอะไรนะครับคุณใช้วิทยาศาสตร์มาจับ คุณต้องใช้หลักของความรู้ที่ถูกต้องนะครับไม่ใช่ว่าคุณไปเรียนวิทยาศาสตร์มาแล้วคุณจะต้องมานั่งท่องไอ้คาบ แคมไซต์คาบอะลาโกไนท์อย่างเงี้ยบางคนมาบอกว่าคาบ ตรงนี้มันต้องเกิดขึ้นก่อนมีคราบแคมไซต์ก่อนแล้วอะลาโกไนท์ค่อยเกิดมาที่หลังถ้าไม่มีอะลาโกไนท์อะไรพวกนี้เขา จะบอกว่ายังไม่ใช่ยังไม่ถึงอะไรพวกนี้นะครับผมบอกว่าตอนที่ผมเรียนนะครับมันไม่ได้มีความรู้ตรงนี้เข้ามา เขาเรียกว่าอะไร มาเป็นทฤษฎีนะครับมันอยู่ที่ว่าคุณไปศึกษาไอ้ตรงนั้นมาแล้วไอ้ความรู้ของคุณเนี่ยบางทีมันตีกันก็มีนะครับเพราะตรงนี้มันเป็นความรู้ที่เขาเรียกว่าอะไร มันไม่เป็นผลดีกับการเรียนรู้พระสมเด็จเหมือนกับคุณรู้มากนะครับแต่คุณรู้ไม่หมดนะครับคุณรู้มากแต่รู้ไม่หมด รู้ไม่ได้เห็นพระ ของที่เขาสร้างไว้ทั้งหมดทั้งกุนะครับผมเนี่ยเห็นพระมาทั้งกุอยู่กับคนที่ล้างพระมา30กว่าปีนะครับแล้วคุณคิดว่าใครจะเก่งกว่ากันนะครับใครจะเห็นพระเยอะกว่ากันใครจะอธิบายได้ชัดเจนมากกว่ากันอธิบายในที่นี้หมายถึงว่าผมไม่ต้องมานั่งอธิบายคราบอะลาโกไนท์คราบแคมไซต์คราบปูนดิบปูนสุกอะไรพวกนี้นะครับผมบอกว่าคุณดูคราบที่เขาเกิดขึ้นเนี่ยเขาเกิดขึ้นได้อย่างไรตะกันปูนที่เขางอกจากพระขึ้นมาเนี่ยที่เซียนพระหรือในตำราเขาเรียกว่าคราบแป้งโรยพิมพ์เนี่ย จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับขอให้คุณดูจากของจริงนะครับพระจริงๆแล้วนะครับผมไม่ต้องมานั่งสอนอธิบายอะไรเยอะคุณดูนะครับแล้วคุณจำว่าผิวเขางอกเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับของปลอมหมดสิทธิ์นะครับบางคนเซียนบอกว่า คราบแบบนี้ทำปลอมได้นะครับผมอยากจะถามเขากลับไปนะครับถ้าทำได้นะครับคุณไปหาพระแบบนี้มาบอกคุณก็ได้นะครับคุณช่วยบอกเขานะครับคุณไปหาพระแบบนี้นะครับเอามาขายนะครับรับซื้ออาทิตย์ละ100 องค์นะครับคุณบอกเลยนะครับคุณบอกไปเลยนะครับเขาหาไม่ได้นะครับ เขาพูดในลักษณะแบบนี้ผมเจอเยอะนะครับบางทีเราก็ไม่อยากจะมานั่ง เถียงในเรื่องที่เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไร คนไม่มีความรู้กับคนไม่มีความรู้มา เถียงกัน นะครับเพราะฉะนั้นบางทีคนที่เล่นพระสมเด็จเป็นนะครับส่วนใหญ่เขาจะไม่ ค่อยร่วมวง สนทนาหรือไม่ค่อยปะทะ อะไรตรงนี้ด้วยเพราะว่าเถียงไปก็เท่านั้นนะครับชนะแล้วได้อะไรนะครับไม่ชนะแล้วได้อะไรทุกอย่างมันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมาเลยเพราะฉะนั้นเขาจึงบอกว่า อย่าไปเสียเวลากับคนที่ไม่มีความรู้นะครับ เสียเวลาหรือสนทนากับคนที่มีความรู้เรายังได้ความรู้นะครับไปทะเลาะกับคนที่ไม่มีความรู้เนี่ยเราก็จะเป็นคนโง่อีกคนหนึ่ง นะครับ ที่ ที่ไปเถียง นะครับที่ไปเถียงกับสิ่งอะไรที่มันไม่เป็นประโยชน์นะครับทีนี้พอเรารู้คราบแบบนี้ทีนี้ผมจะให้ดูนะครับว่าพระที่เขาติดกันนะครับเขาจะมีสภาพแบบไหนนะครับอันนี้เขาก็จะไม่มี เส้นซุ้มไม่มีเส้นผ้าทิพย์นะครับแต่คุณสังเกตดูนะครับว่า เส้นซุ้มเขาขนาดใหญ่ฝ่าเห็นไหมครับ เพราะนั้นการที่เส้นซุ้มเล็กใหญ่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับการกดถูกไหมฮะ องค์นี้เขาจะมีการตัดขอบแล้วมีการตัดแบบเนื้อเกิน ที่เป็นขอบยกขึ้นมาตรงนี้แหละมันจะเขาเรียกว่าอะไรเซียนเขาจะนิยมเล่นแบบนี้เพราะว่ามันมีน้อยไง มันมีน้อยแล้ว พระแท้นะครับที่ไม่มีคราบที่ไม่มีขอบยกแบบเนี้ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยปรากฏเขาก็จะตีเก๊นะครับเขาจะตีเก๊ที่นี้พอเรารู้แบบนี้แล้วนะครับคุณเล่นพระคุณต้องใจแข็งนิดนึงนะครับไม่ใช่ว่า ใจเป็นนุ่นนะครับเขาพูดไปทางไหนนะครับคุณก็ โดนกระแทกไปทางนั้นนะครับโอนเอียนโอนเอียนนะครับแล้วก็บางคนก็จะมาบอกผมว่า พี่คนนี้ไอ้กลุ่มนี้เขาสวดพระแบบนี้มาไม่แท้ไม่แท้อะไรพวกนี้คุณก็โต้เถียงเขาไม่ได้แต่ มาบอกผม ผมช่วยอะไรไม่ได้นะครับผมไปเถียงแทนคุณก็ ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะครับไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เพราะนั้นเล่นพระสมเด็จนะครับคุณต้องช่วยตัวเองได้นะครับเอาตัวเองรอดได้นะครับรอดในที่นี้หมายถึงรอดแบบมีความรู้คุณไปอธิบายกับเขานะครับถ้าคุณไปเจอคนประเภท ดื้อ นะครับดื้อและจอมแถพวกนี้คุณอย่าไปเสียเวลากับเขาเลยครับ คุณอย่าไปเสียเวลาทีนี้เรามาดูตรงนี้อันนี้เขาจะมีพวกค่าเป็นฟองเต้าหู้เหมือนกันที่เขาเรียกแคมไซต์นะครับแคมไซต์ตรงนี้นะครับคุณเอาไปลงกล้องเนี่ยคุณจะเห็นเป็นคล้ายๆกับปุยเมฆนะครับซึ่งของปลอมเขาทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับตรงนี้แต่บางคนยังศึกษาไม่ถึงนะครับเขาก็จะมองพระ ที่มีลักษณะแบบนี้เป็นพระปลอมไปอีกซึ่งตรงนี้ ต่อไปเดี๋ยวมันมีวิทยาศาสตร์เข้ามาเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มรู้เองนะครับเริ่มเข้าใจว่าไอ้ที่ สวดพระคนอื่นปลอมหรือสวดพระแบบนี้ปลอมเนี่ย เขาเข้าใจผิดนะครับเขาเล่นผิดนะครับเขา ไม่ได้ใช้ความรู้ของตัวเองนะครับมาพิจารณาเหมือนกันเซียนพระพวกนี้สอนไม่ได้นะครับเซียนพระเขารู้แค่ไหนนะครับเขาก็จะรู้แค่นั้นคือรู้แค่ตัวเองเล่นหรือพอเอาตัวรอดได้พอจะไม่ศึกษาเพิ่มนะครับส่วนคนที่ ไม่ใช่เซียนพระหรือคนอยู่นอกวงการพวกนี้นะครับเขาจะศึกษาหรือเห็นพระ ให้ครบทั้งหมดทุกธรรมชาตินะครับตั้งแต่พระสภาพเดิมสภาพใช้สภาพล้างนะครับ ทุกอย่างเขาจะต้องเห็นหมดนะครับเพราะว่ามันเป็นความรู้มันเป็นข้อมูลแล้วเขาก็จะอธิบายได้นะครับเหมือนกันนะครับถ้าเราไปอยู่กับคนที่เขามีความรู้นะครับแบบนี้คุณเห็นภาพแบบนี้คุณก็จะรู้อันนี้เป็นพิมพ์เจดีย์ทรงต้อนะครับเกตยาวนะครับเห็นไหมฮะให้สังเกตทรงต้ออกเขาจะสั้นนะครับเห็นไหมฮะ คาบลักษณะ ดูง่าย ทีนี้เรามาดูคาบที่เขาติดกันนะครับคาบที่เขาติดกันเนี่ยบางองค์เขาจะเป็นคาบเขาเรียกว่าอะไร เหมือนกับเป็นกลีบ ของแผ่นแคลเซียมนะครับที่เขาซ้อนกันเป็นแผ่นเหมือนกับกาบของกล้วยนะครับที่เขาจะซ้อนกันเป็นแผ่นๆเห็นไหมครับ ดูแค่ตรงนี้จะรู้แล้วนะครับว่าเขาทำปลอมได้หรือเปล่านะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับวิธีการดูบางคน ไม่เข้าใจนะครับไปเห็นไอ้พระที่เขามีเอาก้อนเนื้อมาติดกันเนี่ยทีนี้เราจะดูว่าก้อนแบบนี้แท้ไม่แท้คุณดูเส้นตรงนี้เขาจะมีเส้นเป็นเส้นเสี้ยนนะครับ เห็นไหมครับเขาจะมีเส้นเสี้ยนเนี่ยซ้อนกันเป็น เรียงกันไปเลย นะครับซึ่งของปลอมนะครับเขาจะเป็นก้อน เป็นเนื้อปูนเอามาแปะกัน คือเป็นตัวประสานนะครับแต่ตรงนี้เขางอกขึ้นมาเป็นทีละแผ่นเป็นชิ้นบางๆนะครับเห็นไหมฮะตรงนี้จะชัดเจน เห็นไหมครับศึกษาคุณรู้แค่นี้นะครับมันจะทำให้ความรู้ของคุณเพิ่มขึ้นและต่อยอดได้เพราะว่าคุณมั่นใจแล้วว่าคราบแบบนี้ เป็นคราบแท้นะครับไม่ใช่เป็นคราบปลอม นะครับ